สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายก้านกล้วยนะคะ แม่แม่จ๋าช้างป่าช้างน้อยออกอาละวาดอีกแล้วจ้านะคะ ช้างน้อยออกทำลายป่ากล้วยอีกแล้วนะคะ ตัวน้อยๆ <laughs> เห็นไหมเนาะนะตัวน้อยๆอยู่ในป่านะคะมากินต้นกล้วยอีกแล้วนะคะ มาอีกแล้ว ช้างน้อยมาจากไหนเนาะนะช้างป่าตัวน้อยนี่ ทำไมแอบมากินต้นกล้วยพ่ออีกแล้วเพชร แซ่บบอแซ่บบอ โอ้ยดูแม่ ต้นกล้วยนี่เกิดไม่ทันเลย แซ่บ อาหารเพชรตรงนี้นี่ไปแล้ว ชอบมากชอบมาก ไปแล้วไปแล้ว เพชร มาแล้วมาแล้ว มามามา มาแล้วมาแล้วเพชร มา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  เพชรดูดูไม่ยอม ไปแล้วค่ะไปแล้ว
ไม่ได้แล้วเพชร
ไปแล้ว
ไปแล้วนัดนี้
ไปอีกแล้วเอาเอา มาเลยมาเลย มาเลยมาเลย ขอเที่ยวหน่อยก็ไม่ได้พ่อ เพชร ไปแล้วแม่ ไปแล้ว โอ้ยโอ้ยกำลังสนุกเลยเพชรบอกว่าโอ้ยกำลังขโมยกินหญ้าแซ่บๆอยู่แม่ดูดู โอ้ย แปนแปนอยู่ในป่านี่แหละ
ดูถอดต้นกล้วยหมดแล้ว
ช้างน้อยช้างป่ามาจากไหนเนี่ยฮะ ดูดูดูแม่ อากาศหนาวนะคะ วันนี้น้องช้างดู จะตกมันแล้วบอเพชร ไปแล้วแม่ หายไปอีกแล้ว มาเด้อมาเด้อเพชร ไปแล้วแม่ นู่น โอ้ยต้นกล้วยมุนอุ้ยปุ้ยหมดแล้ว
ไปเลยไปเลย
เพชรจ้าอยู่ไหน นู่นเพชรหายไปแล้วแม่ โอ้ย มาเด้อมาเด้อ มาเด้อ มาแล้วแม่ มาแล้ว
ไหนไหน
ไม่ยอมออกมาอยู่แม่ โอ้ยดูนู่น โอ้ย อ้าวแทนอนะคะ วันนี้ลมด้วยนะคะ คุณแม่
ไหนละ
ไปหยอกพ่ออีกแล้ว ไปนู่นแล้วแม่ ไปแล้ว ตามไปแม่ตามไป โอ้ยถูกใจเพชรเลยวันนี้ ลมหนาวด้วย โอ้ โอ้ย โอ้ยพี่พี่ขัดรับ พี่พี่บอกว่าไปไหนมาเพชร โอ้ยนอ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  <laughs> ไปดื้อที่ไหนมา ได้ทีเผลอไปอีกแล้วแม่ ไม่มีใครเห็นผมหรอก อ่อนพี่ก่อน เอาใจพี่ก่อนแป๊บ เดี๋ยวถึงเวลาคิวไปอีก เอาใจก่อน เอาใจพี่ๆก่อนค่ะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพี่การเผลอเจอกันนะครับ ป่าหญ้าวะฉัน ไปแล้วแม่ ไปแล้ว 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 ไปอีกแล้วแม่ ไปอีกแล้วไปอีกแล้วต้นกล้วย โอ้ย เพชร เพชร เพชรมาเด้อมาเด้อมาเด้อมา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  มาเลยมาเลย โอ้ มาอยู่กับพี่มาอยู่กับพี่เลย โอ้ยดูดูดูต้นม่วงต้นมะม่วงโอ้ย ร่าเริงขนาดเลยแม่เพชรวันนี้โอ้ยนอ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 ไปแล้วเอาเอาเอาเพื่อนไปทำอะไรให้แน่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 ตกมันแล้วแม่ อย่านะเพชร โอ้ยลมหนาวน้องช้างไอ้ ลมหนาวนะคะน้องช้างก็จะห้าวนะคะ เพชรนี่ห้าวขนาดเลยวันนี้โอ้ย
เราเป็นเด็กกำพร้า
มีความสุขมีความสุขจ้านะคะ พี่การกอดน้องไว้ ดูดู กอดน้องไว้เอออย่าไปเพชรอย่าไป ไหนทีพี่เผลอแล้ว
ดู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 ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
จะไปแล้ว หาทีเผลอ
ได้แล้วดื้อแล้ว
หาทีเผลอพอคุมอยู่ทางนู้น
มาแล้วมาแล้วดื้อแล้ว อยู่ตรงนี้แหละ
เอาเอาจะลอยไปแล้วแม่ดู
พอแล้วลูก
จะไปหรือจะอยู่ดูเอา แอบแอบมีการแอบด้วย
อยู่นี้แหละอยู่นี้แหละ
แอบเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปหรือดีเดี๋ยว
รอจังหวะเผลอรอจังหวะเผลอ พอแล้วลูกพอแล้ว
รอรอทีพ่อเผลอ
ดูดูจะไปไหนน่ะนะถามจริงๆไปไหนนี่ฮะจะไปไหนพอแล้ว
ไปคุยกับพ่อก่อนจะไปไหนดีเรา
ดูดูดื้อแล้ว
ไปแล้วแม่
ดูดื้อแล้วดูส้มตำแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้วดูดู
ส้มตำแล้วลูก ดู จะไปไหนอีก ดูดูงัดอะไรอีกโต๊ะโต๊ะ รถรถ ดู เอาแล้วเอา ดูดูเขาหาของกินครับ เคยขึ้นรถด้วย เคยขี่รถเล่นเคยขี่รถเที่ยว นะนะ
นะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไปไหนอีกแล้ว ตามไปอีกแล้ว ต้นกล้วยพ่อกล้วยหอมแล้วนี่ไม่ได้ เจ็ดหอย หอย หอย หอยต้นกล้วยหอม ต้นกล้วยหอม ไม่ได้ไม่ได้ไปไปไปเดี๋ยวแล้วไม่เล่นด้วยแล้ว กล้วยหอม ไม่ได้ไปเล่นฝั่งนู้น ไปเล่นฝั่งนู้นมาไหน ดูต้นกล้วยพ่อดูเร็ว
ไปไปไหนแม่จะไปที่ต้น
พ่อ
แม่ต้นกล้วยแม่
ไปเลยไป
กล้วยหอมลูกเพชร
ต้นนี้ เฮ้ย
ไปแล้วแม่ไปอีกแล้วโอ้ยช้างป่าตัวนี้มันร้ายขนาดเลยแม่ไปแล้ว
ออกไปเลย ไป
มาเพชรมา มาเร็วมาเร็วโอ้ย พ่อนี่ไม่ วันหลังพ่อต้องหัดวิ่ง ไปแล้วแม่โอ้ย ผมขอวิ่งเล่นก่อนครับพ่อวสัน ดู
ดูพี่พ่อจะตายเลยนี่ไป
เล่นซ่อนแอบครับพ่อดูแม่ดูโอ้ยโอ้ยไปแล้วไปแล้วเอา พ่อไม่ตามก็เงียบอยู่เด้อคุณแม่ แน่จริงก็ตามมาเพชรบอกพ่อผมอยู่นี่
ตามกล้วยหอมมันจะต้นกล้วยหอมนี่สวยแล้ว
โอ้ยต้นกล้วยกล้วยหอมพ่อเอาปังปัง
ต้นมะละกอด้วย
โอ้ยไปแล้วไปแล้ว โอ้ยไปแล้ว
ต้นกล้วยกำลังสวยครับผมไม่กล้วยหอม
โอ้ยแปลนแปลนไปหาพี่ดีใจดีใจ โอ้เอาแม่พอเผลอแล้วเอาโอ้ยความวุ่นวายความโกลาหลไปอีกแล้ว โอ้ย ความโกลาหลของเพชร
หมดแล้วเออ
ตายแล้วพ่อไม่จุ่ม
ของไม่จุ่ม เฮ้ย โอ้เกือบ
ช้างตัวนี้ร้ายจังเลยเพชรโอ้ยผมดื้อผมไม่ดื้อครับแม่สนเฉยๆความน่ารักของเพชร ยามเช้าวันนี้ โอ้ยดู โกรธให้พ่อพ่อไม่ให้ผมไปเที่ยวป่าแม่ โอ้ยกระจุยกระจายกระเจิงหมดเลย ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว มาเด้อมาเด้อเพชร ไป โอ้ย วันหลังพ่อต้องไปหัดวิ่งเร็วกว่านี้หน่อยเด้อเพชรบอกมาเล่นซ่อนแอบด้วยกันพ่อ โอ้ยแม่กวานไม่วิ่งหรอกนะคุณแม่โอ้ยเห็นพ่อลูกเขาเล่นซ่อนแอบกัน พ่อไม่มีกำลังแล้วเด้อเพชรเอาโอ้ยโอ้ยตกมันแล้วแม่
โต๊ะดูที่ดีแล้วผมถือนี่ไว้ เกือบไปแล้วนี่ เกือบ
ดูโกรธโกรธโอ้ย
เอา
เอาเอา ดู ดูเอาขาหลัง
เอาเอาเอาพอเลยเกือบไปแล้วของไม่จุ๋มเกือบแล้วไงไม่จุ๋ม
โอ้ย
เฮ้ย
มามามาไปหาพี่ก้านเลยโอ้ยโอ้ยดูทำดูทำ
ไอ้เก้าอี้
โกรธให้พ่อพ่อผมจะไปเที่ยวป่าพ่อห้ามใช่ไหม นี่ดูดู
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย เอาเอา
โกรธให้ครู โอ้ย
เอาเลยเอาแตกเฮ้ย
โอ้ย
บอกไว้ เก็บไม่ได้แล้ว
โอ้ ย
เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน เก็บเอาไว้ก่อน โอ้ย
เอาเอา จอมพลังวันนี้ พี่การยืนมองพี่การบอกว่าเพชรเป็นอะไรวันนี้เพชร
พาเก้าอี้ผมไปแล้ว
เพชรเป็นไรเดี๋ยวเอาไม่ ดูเออเอาถามน้องนี่สิน้องเป็นไรวันนี้ตกมันแล้วบ่
ทำยังไงเนาะ
ตกมันแล้วบ่เพชรพี่การนี่ยืนงงเลยวันนี้มันเป็นไรเนาะตัวน้อยๆวันนี้ ทำไมมันซนจัดแท้ ยังไม่ยอมแม่ยังไม่ยอมจะไปไหนอีก
ดูเอาเตะไม้ลงไปเอา เอาเอาเลยถ้าเก่ง เอา เหนื่อยแล้ว
พัก พักเบรกก่อนเพชรบอกว่าพักเบรกก่อนหิวหิวเหนื่อยใช่ไหมเพชร พักเบรกก่อนเติมพลังก่อนเดี๋ยววิ่งต่อ
เกือบแล้วเกือบเครื่องอันนี้แล้ว เกือบนิดเดียว นั่นไปไหนอีกแล้ว ลูกไปเตะก้อนดินอีกแล้ว กลับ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 แล้วลูกพอพอแล้วพอแล้วไป ไปไม่เล่นด้วยแล้ว
พอเหนื่อยแล้ว โอ้ย
ขาไม่ดีด้วยนี่ขานี่
ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์
วิ่งเข้าป่า
กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน
ดูสภาพ
เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีจ้า เหนื่อยแล้วใช่ไหม หมดแรงแล้ว หมดแรงแล้วใช่ไหมเพชร